ขอแนะนำตัวก่อนนะครับพี่ซ้อรัตดาประธานมูลนิธิ
ส่งเสริมและคุ้มครอง
ส่งส่งส่งเสริมและคุ้มครองพุทธศาสนาปทุมวันกรุงเทพนะครับ วันนี้ก็นำคณะมาร่วมกับอปปสและหลายๆกลุ่มในการที่เราจะยื่นหนังสือให้นายกตระหนักถึงภัยของพุทธศาสนาว่ามันมีภัยอะไรบ้างทางรัฐจะได้เข้ามาช่วยเหลือโดยเฉพาะภัย ทางใต้จากการก่อการร้ายและการทำร้ายชาวพุทธเราอย่างรุนแรงตอนนี้เพื่อที่จะช่วยกัน ปกป้องคุ้มครองชาวพุทธให้อยู่รอดปลอดภัยเชิญซ้อว่าจะทำยังไงเราจะปกป้องคุ้มครองอย่างไรครับ
ค่ะก็ ต้อนดาวันปวีณชัยนะคะประธาน มูลนิธิส่งเสริมและคุ้มครองพุทธศาสนานะคะ ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกท่านนะคะแล้วก็เรียนท่านสมาชิกชาวพุทธด้วยกันนะคะที่ ที่ตั้งใจมาก็ คือพวกเราองค์กรพระพุทธศาสนามารวมตัวกันหลายๆองค์กรทีเดียวจำนวนเป็นร้อยคนนะคะมารวมกันวันนี้ก็เพื่อตั้งใจที่จะมา ทำเรื่องของพุทธศาสนาให้เป็นเรื่องเป็นราวเพราะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันทำการไม่สำเร็จใช่ไหม
ครับ
ใช่พวกเราพยายามยื่นเช่นยื่น
รวม รวมตัวกันมาหลายปีแล้วแต่ยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง
ค่ะ ยื่นหนังสือเพื่อ ไปให้รัฐบาลรับรู้เรื่องของการจดทะเบียนพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาตินะคะก็ยื่นมาแล้วก็ไม่สำเร็จเขาก็เอาหลักฐานเราไม่รู้ทิ้งไว้ที่ไหนใช่ไหมยังไม่รู้
ใช่ครับ
ทิ้งไว้ที่ไหน
ยิ่งโดยเฉพาะรัฐบาลในประยุทธ์รัฐบาลเขยมุสลิมเนี่ย
ค่ะ
ไม่เคยดูแลเอา ช่วยเหลือพุทธอุปถัมภ์ครับครับชัวอะไรเลย
มีพี่หนำยังออกนโยบายที่จะเกื้อเกื้อหนุนให้กับอิสลามทำการทุกอย่าง
ใช่เลยครับ
มีอำนาจทางกฎหมาย ทุกอย่างเพื่อจะกระทำการแบบว่า
ริดรอนพุทธเพื่อที่
อาริรอนพุทธนะคะกดดัน
เพื่อจะกลืนกลืนกินพุทธให้ได้
ค่ะ กดดันพุทธศาสนาให้ด้อยค่าลงและก็ยังทำการให้เสื่อมเสียโดยออกภาพออกภาพทางทีวีสร้างภาพแล้วก็จริงมั่งไม่จริงมั่งซึ่ง คือ เรื่องที่พระทำดีเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอามาเปิดเผยใช่ไหมมีแต่เรื่องที่เสื่อมเสียทั้งสิ้นอันนี้คือการเรียกว่าเจตนานะคะฉะนั้นถ้าเรายังปล่อยปละละเลยให้เขาเอาเบื้องหลังของเขาเนี่ยทำการแบบนี้ไปเรื่อยๆพุทธศาสนาจะอยู่ไม่ได้นะคะฉะนั้นก็
ใช่ใช่
ต้องตั้งใจแล้วก็การปฏิบัติภาคปฏิบัติการเนี่ยเขาทำต่อเนื่องมาตลอด รัฐบาลยังไม่รู้แล้วใครจะแก้ไขได้ฉันก็มีแต่พวกเรา
ตอนนี้ครูใต้ที่เป็นครูพุทธสูญพันธุ์หมดแล้ว
ค่ะ
ฆ่าตายหมดแล้ว
จาก
หนีออกจากพื้นที่
คนใต้ประมาณเป็นล้านล้านคนนะตอนนี้เหลืออยู่ห้าหมื่นคนนะคะ ถูกฆ่า ถูกทำลายแล้วก็ถูกเผาด้วยแล้วก็เขาต้องย้ายหนีกันไปหมด
คุกคาม บีบบีบ บีบคั้นให้ออกจากพื้นที่
เพราะฉะนั้น โอกาสที่แผ่นดินนี้จะสูญเสียไปนี่เป็นไปได้ นะคะเป็นไปได้มากทีเดียวเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เดินหน้าที่จะทำการนี้ให้สำเร็จให้ได้โดยการกดดันรัฐบาลนะคะให้ท่านจะต้องไม่นิ่งเฉยนะคะ